กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึก one ลุมพินี ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แข่งขันกันที่สนามมวยลุมพินีค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางเพจ one ลุมพินี และเริ่มถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง เจ็ด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ คู่มวยทำการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง คู่ค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะขอหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้นมาฝากสมาชิก เอฟ ซี จำนวน หก คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ หก คู่ที่ เจ็ด คู่ที่ แปด และคู่ที่ สิบ คู่ที่ สิบเอ็ด และคู่ สิบสอง ปิดท้ายรายการนะคะ และนอกจากนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆนะ และอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ ย้ำค่ะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ และขอเรียนแจ้งสมาชิกว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิจารณ์วิเคราะห์มวยล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่มวยที่ดิฉันจะหยิบยกมาฝากกับสมาชิก เอฟ ซี ทั้งหมด หก คู่มีใครบ้างนะคะ เริ่มจากคู่ที่ หก นะคะ เป็นการพบกันระหว่างเคียมรันนามาตี้จะเจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะคะ คู่นี้จะทำการแข่งขันเป็น รูปแบบมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะคะ และคู่ที่ เจ็ด ค่ะ ฟ้าจรัสสอเตชพันธ์นะคะ จะเจอกับเจริญพรใต้คุบอลค่ะ อันนี้จะเป็น รูปแบบมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะคะ และก็คู่ที่ แปด นะคะเผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนค่ะ จะเจอกับดานิล่าวาซิลิคินนะคะ คู่นี้จะชกกันเป็นระบบมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ และคู่ที่ สิบ นะคะ สมิงดำลูกสวนจะเจอกับโมเทสออง คู่นี้จะเป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยแคทเวทรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์นะคะ และคู่ที่ สิบเอ็ด ค่ะ ปตักนินซินบีมวยไทยนะคะ จะเจอกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ค่ะ จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นสตอเวทนะคะและปิดท้ายรายการกันที่คู่เอกนำรายการนะคะ คู่ที่ สิบสอง นั่นก็คือยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะค่ะ เจอกับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะคะ ในรูปแบบมวยไทยรุ่นฟลายเวทค่ะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาว่ากันที่คู่ที่ หก ของรายการเลยนะคะ นั่นก็หมายถึงเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างเคียมรันนามาตี้นะคะ เป็นนักชกทางด้านมุมแดงค่ะชกกันในระบบมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะคะ เคียมรันนามาตี้ค่ะ นักชกวัย สามสิบ ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรจากรัสเซียค่ะ สี่ไฟต์บนเส้นทางวันลุมพินีชนะทั้งสี่เลยนะคะ โดย สาม ไฟต์หลังค่ะ ชนะอวตารชนะคะแนนอวตาร พี เค แสนชัยมวยไทยนะคะ แล้วก็มาชนะน็อกยกหนึ่งเสือแบล็กทอพลาน สี่สิบเก้า ค่ะและล่าสุดชนะคะแนนน้องโออาม่ามวยไทยนะคะ เรามาดูทางด้านฝั่งคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ นั่นก็คือเฟอร์รารี่แฟร์เทคค่ะ นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะ ซ้อมอยู่จากเขาเรียกว่าส่งเข้าประกวดโดยจากค่ายแฟร์เทคนั่นเองนะคะ แปด ไฟต์บนเส้นทางวันลุมพินีค่ะ ชนะ ห้า แพ้ สาม นะคะ สาม ไฟต์หลังชนะคะแนนแอนตาคาเซมมาค่ะ แล้วก็ชนะคะแนนมาฟลุกตีฟิเยฟและล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนดิมิทรีคอปตุนค่ะ สำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่นี้นะคะ เคียมรันดามาตี้พบเฟอร์รารี่คู่นี้หลายคนอาจจะมองว่าห่างชั้นนะคะแต่สำหรับความคิดของดิฉันนะคะ คิดว่าเฟอร์รารี่มีทางสู้เคียมรันอยู่บ้าง แต่เป็นไปได้ยากที่จะชนะเคียมรันนะคะ ซึ่งเป็นมวยหมัดหนักหมัดเร็วเข้าไวออกไวนะคะ เฟอร์รารี่อาจจะต้องเล่นฝีมือหรือต่อให้เล่นฝีมือก็ต้องแม่นยำจริงๆ ถึงจะเอาชนะเจ้าเคียนเจ้าเคียมรันนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ มองว่าคู่เอกภาคอินเตอร์หรือคู่ที่หกนั่นเองนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ขอฟันธงว่าเคียมรันนาบตี้จะชนะเฟอร์รารี่แฟร์เทคค่ะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ ย้ำนะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นพี่น้อง เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆ ข้อมูลดีๆ ฟอร์มดีๆ ทัศนะดีๆ จากเซียนเปรี้ยวเมืองคอนที่จะนำมาฝากพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เข้ามาร่วมติดตามกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเข้าตัวถูกต้องออกตัวบังทุนนะคะ ชอบเคียมรันก็จริงในคู่เอกภาคอินเตอร์หรือคู่ที่หกนี่นะคะ แต่นั่นถ้าสมมุติว่าขึ้นมาแล้วเกิดเคียมรันได้นับก่อนหรือมองว่าคะแนนนำไปก่อนแล้วราคานำไปก่อนแล้วก็ต้องออกตัวแต่งตัวกินสองข้างนะคะ โดยเฉพาะศึกวันลุมพินีอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นแล้วต้องปลอดภัยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านค่ะ จากนั้นมาต่อกันที่คู่ที่เจ็ดของรายการนะคะ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยไทยเจอมวยไทยแต่ต่างสายต่างสังกัดนั่นเองนะคะ นักชกทางด้านมุมแดงนะคะจากฝั่งของเกียรติเพชรส่งเข้าประกวดนะคะ นั่นก็คือฟ้าจรัสสอเตชพันธ์ค่ะ ในกติกามวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะ ฟ้าจรัสสอเตชพันธ์ค่ะ นักชกวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อย อยหกสิบสี่ เซนติเมตรจากท่าแพสตูลนะคะชกมวยมาก็ร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะก็จากค่ายมวยสอเตชพันธ์นะคะของรองเชษฐ์นั่นเองนะคะสถิติขึ้นชกบนสังเวียนวันลุมพินีนะคะชกหนึ่งครั้งชนะหนึ่งครั้งนั่นก็คือชนะน็อกยกสามคุโรดะนาโอยะนะคะและในรูปแบบห้ายกเนี่ยเขาเรียกว่าล่าสุดเนี่ยก็แพ้คะแนนให้กับเหยี่ยวดำภูเก็ตพาวเวอร์ไทยบ็อกซิ่งที่ป่าตองนะคะและก็เคยชกแฟร์เทคไฟท์มวยมันพันเอ็กตรีมมาก็คือในรูปแบบสามยกก็ชนะคะแนนเจ้าขุนไกลสอวังเสือมาเมื่อวันที่สิบแปดเดือนพฤษภาคมแล้วก็น็อกยกสองสมานทอกันเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมนั่นเองนะคะในตอนที่ชกมวยไทยอยู่สำหรับฟ้าจรัสนะคะหยุดไปเมื่อปีหกหนึ่งนะก็เป็นมวยเก่าเก่าเกมชกมาก็ร้อยกว่าไฟต์อ่ะกระดูกดีนะคะกลับมาเมื่อปีหกห้าค่ะกลับมาเมื่อปีหกห้าช่วงที่ชกอยู่นะคะก็เจอพวกโรเล็กปัญญาไวเจอพวกเพชรแสนสุขโชคบางแสนพวกแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนั่นเองนี่คือ เขาเรียกว่าข้อมูลของทางฝั่งของฟ้าจรัสนะคะเรามาดูข้อมูลของทางทางฝั่งคู่ชกมุมน้ำเงินนะคะเจริญพรใต้คูบอล หรือเจริญพรพบธีรธรรมเดิมนะคะชื่อแซ่น่าจะเป็นที่รู้จักของบรรดาสมาชิก เอฟ ซี ที่อยู่ในวงการมวยคนมวยจริงก็ต้องรู้จักนักชกคนนี้นะคะนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรจากกรุงเทพนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที เค ดี มวยไทยปราจีนบุรีค่ะภายใต้การสนับสนุนของพี่ใต้คูบอลนะคะเป็นนักชกจากสังกัดกลุ่มพลังใหม่เป็นไฟแรกที่มาเปิดซิงบนสังเวียนผ้าใบศึกวันลุมพินีนะคะชกมวยมาก็ร้อยกว่าไฟแล้วสามไฟหลังนี่ชนะน็อกยกสามมาทั้งสามไฟเลยนะคะโดยชนะน็อกยกสามเทพคามินธนพลรีสอร์ทที่ราชดำเนินค่ะชนะน็อกยกสามเปลวสีเงินยออันดามันที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะคะชนะน็อกยกสามมนัสตอแย้มสวนที่โคราชค่ะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่นี้นะก็ถือว่าเป็นมวยเก๋าเก่าเกมกระดูกดีทั้งคู่แต่มาต่างศึกต่างสายกันนั่นเองนะคะทางฝั่งเจริญพรโอ้โหมีความตั้งใจแล้วตั้งแต่กลับมาเนี่ยด้วยด้วยที่ว่ากระดูกตัวเองอ่ะดีอยู่แล้วนะคะแล้วพอกลับมาหายใจเนี่ยรู้สึกว่ามีการพัฒนาการขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหวังปลายทางของเส้นทางชีวิตในการชกมวยก็หวังที่จะมาเกิดที่ศึกวันลุมพินีอยากมาเป็นมวยโด่งดังที่ศึกวันลุมพินีเพราะฉะนั้นนะคะจาก การผ่านตัวมวยเบอร์มวยฟ้าจรัสแม้จะเคยมาชกแล้วหนึ่งครั้งโดยวันนั้นไปชนะน็อกมวยญี่ปุ่นนะคะ ก็มองว่าชั้นมวยการผ่านเบอร์มวยตอนสมัยที่ชกห้ายกอยู่เนี่ยก็ยังจะยังไม่ไม่เทียบกับเจริญพรนะคะด้วยกระดูกด้วยความ ร่างกายที่กลับมาเข้าที่แล้วสำหรับเจริญพรด้วยทัศนะมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมวยที่มาเปิดตัวไฟแรกในศึกวันน่ะโอกาสที่จะชนะสูงเพราะฉะนั้นด้วยทัศนะมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าคู่ที่เจ็ดของรายการนะคะเจริญพรใต้คูบอลค่ะจะชนะฟ้าจรัสสอเตชะพันธ์นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่แอป M เอ็ม เอ็ม เก้า แปด นะคะย้ำค่ะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้า แปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้านะคะตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้า แปด นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนั้นไปต่อกันที่คู่ที่แปดของรายการนะคะเป็นการชกมวยในกติกามวยไทยแคทเวทรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ค่ะนักชกทางด้านมุมแดงนะคะเผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนค่ะวัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนค่ะ สองไฟบนเส้นทางวันลุมพินีนะคะสถิติการชกสองครั้งชนะสองนะคะชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตและก็ชนะน็อกยกหนึ่งฮิโรยุกินะคะส่วนทางด้านคู่ชกมุมน้ำเงินนั่นก็คือดานิลาวาซิลิคินนะคะนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรจากรัสเซียนะคะจากทีมเมอร์ดี้ซาอุดค่ะสถิติบนเส้นทางวันลุมพินีนะคะชกหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งนั่นก็คือแพ้น็อกยกหนึ่งวัชรพล พีเคแสนชัยมวยไทยนะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ที่เจ็ดนะคะเผด็จศึกลูกสวนพบ ดานิลาวาซิลีคีนนะคะคู่นี้ถ้าเป็นนักมวยไทยคนอื่นดิฉันคงบอกดานิลาไปแล้วนะคะคงจะให้ดานิลาเป็นทีเด็ดไปแล้วนะคะแต่นี่คือเผด็จศึกลูกสวนนะคะเป็นมวยอาวุธหนักแรงแข้งเร็วนะคะแล้วก็เก่งในหลายๆด้านเลยนะคะเป็นมวยหมัดเขาเรียกว่ามวยหมัดอย่างดานิลาสู้ยากมากๆนะ ด้วยความเร็วด้วยความแรงด้วยแข้งหนักของทางฝั่งของเผด็จศึกเนี่ยไฟนี้คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะคะสำหรับทัศนมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะมวยคู่ที่แปดในรายการนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนขอฟันธงว่าเผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนค่ะจะชนะดานิลาวาซิลิคินค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้า แปด นะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้า แปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้า แปด นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆทัศนะมุมมองดีๆที่จะนำมาฝากกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อที่ให้ท่านได้นำเอา ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการหารายได้เข้าบ้านนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเข้าตัวถูกต้องรู้จักออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างแล้วก็ฝากช่วยกันติดตามช่วยกันแชร์นะคะให้หลายๆท่านเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราเยอะๆนะคะเพื่อที่จะ ช่วยกันแบ่งปันข้อมูลนะคะข้อข้อมูลดีๆเหมาะสมที่จะให้กับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านได้รับไปนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการหารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะจากนั้นไปต่อกันที่คู่ที่สิบของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันในกติกามวยไทยแคทเวทรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ค่ะไปดูทางฝั่งนักชกมุมแดงนะคะสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนค่ะนักชกวัยยี่สิบสองปีนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากประเทศไทยนะคะฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนค่ะสถิติบนเส้นทางวันลุมพินีนะคะชกเจ็ดไฟท์ค่ะชนะสี่แพ้สามนะคะโดยสามไฟท์หลังค่ะชนะน็อกยกหนึ่งเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทและไฟท์ต่อมานะคะแพ้คะแนนพึ่งหลวงบ้านแรมบ้าค่ะและไฟท์ล่าสุดนะคะแพ้น็อกยกหนึ่งอาคีฟกูลูซาด้าค่ะนะคะมาดูคู่ข้อมูลทางฝั่งคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะโมเทตตองค่ะนักชกวัยยี่สิบหกปีนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจากเมียนมาค่ะสถิติบนเส้นทางวันลุมพินีนะคะชกสองไฟท์ชนะสองไฟท์เลยนะคะสำหรับโมเทตตองนะคะโดยชนะน็อกยกสามโตโมยะมารุยาม่าแล้วก็ชนะคะแนนคาสุกิยามากิชิแบบไม่เอกฉันท์นะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ที่สิบนะคะสมิงดำลูกสวนพบโมเทตอองคู่นี้บอกเลยว่ามองยากนะคะมวยอาวุธไม่ต่างกันเลยทั้งคู่อาวุธมวยเนี่ยไม่ต่างกันนะคะแต่ความดุดันความดุดันนะคะดิฉันยกให้โมเทตอองนะคะหนักแรงมากๆและก็รูปร่างที่สูงกว่านะคะรูปร่างคือเรื่องนี้ขนาดเจอนักชกที่สูงกว่าเขาปรับมาหมดแล้วนะคะแล้วยิ่งมาเจอสมิงดำที่ตัวเล็กกว่านะวันนี้ทางฝั่งของโมเทตตองอ่ะได้เปรียบรูปร่างสามเซนนั่นเองนะคะก็เลยมาเทียบกันว่ามาเจอเจ้าสมิงดำที่ตัวเตี้ยกว่าเนี่ยนะคะคงเขาเรียกว่ามองว่าคงจะปราบไม่ยากนะคะก็เลยคู่นี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคะที่ผ่านๆมาเนี่ยโมเทตอองเนี่ยจะเจอคู่ชกที่แบบว่ารูปร่างสูงกว่าหมดเลยแต่ก็ปราบมาได้นะคะโดยเฉพาะสองไฟที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าสดเลยนะคะแล้วมาเจอวันนี้สมิงดำที่รูปร่างเตี้ยกว่าเนี่ยคงไม่ใช่งานยากสำหรับโมเทส สำหรับโมเทตอองนะคะและฟอร์มการชกช่วงหลังของสมิงดำเองเนี่ยก็พ่าย เขาเรียกว่าเหมือนกับใจแผ่วอ่ะพ่ายไปสองไฟติดเลยนะคะแพ้น็อกแพ้คะแนนพึ่งหลวงแล้วมาแพ้น็อกอีกนะคะไฟล่าสุดเนี่ยเพราะฉะนั้นทัศนะมุมมองของมวยคู่ที่สิบนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าโมเทตอองนะคะโมเทตอองค่ะจะชนะสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนนะคะค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ สำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าและก็ตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อมารับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะจะนำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเลยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านได้นำเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการที่จะหารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะคะท่านใดที่ยังไม่เข้ามากดติดตามก็ขอให้กดติดตามกันนะคะแล้วก็ช่วยกันแชร์ข้อมูลแบ่งปันข้อมูลไปให้กับสมาชิกท่านอื่นที่ยังไม่ได้รู้จักช่องของเรานะคะฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะไปต่อกันที่คู่ที่สิบเอ็ดของรายการเลยนะคะคู่นี้จะเป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยรุ่นสตอเวทหรือเป็นคู่รองของรายการนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะปะตักนินซินบีมวยไทยนะคะนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรจากซินบีมวยไทยนะคะฟอร์มสดมากๆบนเส้นทาง one ลุมพินีสามไฟชนะสามเลยนะคะโดยชนะคะแนนมาจิตคาริมีนะคะชนะคะแนนตีใหญ่ พี เค แสนชัยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้ำโขงมงคลเพชรค่ะนะแล้วมาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ค่ะนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรจากค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะคะสถิติบนเส้นทาง one ลุมพินีหนึ่งไฟต์นะคะชนะน็อกยกสามสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังค่ะก็ถือว่าสำหรับฉลามดำไฟนี้มาเสริมแทนนะคะมาชกมาเสริมแทนนะแต่ก็มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวนะคะคู่นี้ก็เป็นการเขาเรียกว่านักชกจากประเทศไทยเจอประเทศไทยนะคะทัศนมุมมองในคู่นี้นะคะปตักนินเนี่ยคือเป็นมวยที่โดนแล้วทนได้โดนอาวุธแล้วทนได้นะคะเบียดไปเบียดเสียดเนี่ยเวลาชกกันแต่ละไฟต์นี่ก็เรียกว่าแลกกันกับคู่ชกทุกทุกตัวเนี่ยแลกกันแบบชนิดที่แบบเมามันมากแต่พอท้ายๆเนี่ยเขาเรียกว่าน้องเนี่ยโดนแล้วน้องไม่หล่นเลยนะคะน้องไม่หล่นแล้วก็น้องก็สามารถพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้ทุกครั้งนะคะในแต่ละไฟต์ก็เลยจึงทำให้เห็นว่าจะชนะคะแนนมาทั้งสามไฟต์เลยนะคะส่วนเจ้าฉลามดำเนี่ยถ้าเทียบกระดูกชั้นการผ่านเบอร์มวยเนี่ยดีมากเลยสำหรับนักชกคนนี้นะคะอาวุธหนักแรงทุกลูกนะอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะคะดังนั้น โดยเฉพาะหมัดต่อยท้องของเจ้าฉลามดำนะคะตอนนี้อยู่ที่ความทรหดอดทนของทั้งสองฝั่งระหว่างปตักนินกับฉลามดำนะคะมองว่าคู่นี้เนี่ยอาวุธของฉลามดำเนี่ยทำไปเนี่ยปตักนินจะทนได้นะคะจะอยู่ที่ฉลามดำว่าโดนอาวุธของปตักนินแล้วจะทนได้หรือไม่นะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่นี้นะคะด้วยความเร็วด้วยความสดด้วยความห้าวของนักชกนะคะฉลามดำแม้จะมีกระดูกดีก็จริงอยู่นะคะการฟิตซ้อมดีการค่าย ชื่อค่ายการทำมวยน้ำเลี้ยงอะไรดีหมดเลยนะคะแต่คู่นี้คิดว่าอยู่ที่ตัวมวยเบอร์มวยจากสามไฟหลังบนเส้นทางวันลุมพินีที่สังเกตเห็นทางน้องนะทางเจ้าประตักนินเนี่ยนะคะโดนอาวุธคู่ต่อสู้เยอะมากเลยแต่ก็ทนได้และก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นมองไปที่ว่าฉลามดำเนี่ยถ้าโดนอาวุธของประตักนินเนี่ยจะทนได้อย่างประตักนินหรือไม่นะคะสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่นี้นะคะอยากให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี เล่นแล้วซื้อขายนะคะออกตัวบางทุนกินสองข้างนะคะสำหรับคู่รองของรายการนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนขอฟันธงว่าปตักนินซินบีมวยไทยนะคะจะชนะฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่จะนำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปปิดท้ายรายการกันที่คู่เอกนำรายการเลยนะคะนั่นจะเป็นจะทำการชกกันเป็นคู่ที่สิบสองของรายการนั่นเองนะคะในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทค่ะนักชกทางด้านมุมแดงนะคะยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะค่ะวัยสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรจากสุมสังกัดกลุ่มพลังใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะคะสถิติ บนเส้นทางวันลุมพินีนะคะแปดครั้งค่ะชนะห้าแพ้สาม สามไฟหลังนะคะชนะคะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ Group แพ้คะแนนก้องศึกแฟร์เทคและล่าสุดโดดเด่นเลยนะคะชนะน็อกยกสามพึ่งหลวงบ้านแรมบ้าค่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะสำหรับเจ้ายอดเหล็กเพชรนะแล้วมาดูข้อมูลทางด้านฝั่งมุมน้ำเงินกันนะคะเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะคะนักชกวัยยี่สิบสามปีค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรจากค่ายมวยสอเตชพันธ์นะคะสถิติบนเส้นทางวันลุมพินีนะคะเจ็ดไฟค่ะชนะห้าแพ้สองนะคะโดยสามไฟหลังนะคะแพ้คะแนนก้องธรณีสอสมหมายเพื่อนร่วมค่ายของยอดเหล็กเพชรนี่แหละนะคะแล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่งพึ่งหลวงบ้านแรมบ้าแล้วก็ล่าสุดค่ะชนะคะแนนสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะคะสำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่เอกนำรายการในศึกวันลุมพินีนะคะซึ่งทำการชกกันเป็นคู่ที่สิบสองนะคะยอดเหล็กเพชรพบเจ้าเสือใหญ่คู่นี้มองไม่ยากเกินไปนะคะยอดเหล็กเพชรเป็นมวยหนักมวยอึดก็จริงแต่เจ้าเสือใหญ่เคยทำให้เราเห็นแล้วว่ามวยทรงแบบยอดเหล็กเพชรเจอเจ้าเสือใหญ่เข้าไปก็ไปไม่เป็นสักรายเจ้าเสือใหญ่เป็นมวยดักดีอาวุธสวย footwork ดียอดเหล็กเพชรมองว่ากินยากนะจะกินเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมองว่ายากนะคะเพราะว่าความหลากหลายความพริ้วและก็รูปร่างดูดูมองว่าครบเครื่องกว่าดังนั้นน่ะทางฝั่งของยอดเหล็กเพชรเนี่ยจะต้องเดินเร็วจะต้องเดินเข้าไปด้วยอาวุธเข่าของเจ้ายอดเหล็กเพชรเท่านั้นแหละที่ว่ามองว่าจะกินทางฝั่งของเจ้าเสือใหญ่ได้นะคะแต่ถ้าว่าด้วยว่ากันด้วยอาวุธความหลากหลายอะไรทุกอย่างความสดความอะไร ก็เจ้าเสือใหญ่มองว่าน่าจะเหลื่อมๆนิดนึงนะคะสำหรับทัศนะมุมมองของมวยคู่เอกในศึกวันลุมพินีซึ่งจะทำการชกเป็นคู่ที่สิบสองนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะคะจะชนะยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นพี่น้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเพื่อรับเอาข้อมูลข่าวสารดีๆที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านถ้ามองว่าข้อมูลที่เซียนเปรี้ยวหามาแล้วดีนะคะคู่มวยฟันธงที่หามาแล้วดีก็เข้ามากดติดตามมาอยู่ด้วยกันกับครอบครัวเรานะคะรับรองว่าทุกรายการทุกรายรายการเลยนะคะเซียนเปรี้ยวจะเสาะแสวงหาข้อมูลดีๆมาฝากสมาชิก เอฟ ซี แน่นอนนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะเล่นแล้วต้องรู้จักออกตัวบังทุนและโดยเฉพาะศึกวันลุมพินีนะคะไม่มีตัวแปรที่แน่นอนว่าแพ้ชนะอยู่ตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นกี่สิบหนึ่งอะไรหนึ่งก็ตามแต่ก็ชูมาแล้วก็เรียกว่าเขาจะมีกฎมีระบบมีนโยบายของเขาในการที่จะให้แพ้ชนะในการชกของมวยแต่ละคู่นะคะเพราะฉะนั้นสมาชิก เอฟ ซี ของ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนทุกท่าน เมื่อท่านได้ข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ เข้าตัวถูกแล้วนะคะจงใช้ความได้เปรียบนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะแต่งตัวกินสองข้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังรับชมนะคะในช่องทีเด็ดมวยสดค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีค่ะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอกราบลาพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ